ก่อนจะไปรับชม ผมขอฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เริ่มเรื่องในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ผู้ส่งสารถูกส่งมาในช่วงเวลานี้ และได้ปลอมตัวเป็นคู่สามีภรรยานายทหาร เพื่อที่จะไปงานฉลองของทหารที่มหาลัยโคลัมเบีย ตัดมาปี สองพันสี่สิบสี่ แคสซี่ได้นำรูปมาให้แรมซี่ดู แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อแรมซี่พลิกดูด้านหลังของรูป เจอข้อความว่ามหาวิทยาลัยโคลัมเบีย วันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ที เอช คอฟอร์ด แรมซี่จึงบอกแคสซี่ว่าเขารู้จักชื่อของโทมัส เฮสคอฟอร์ด ตอนที่แรมซี่อยู่กับกลุ่ม สิบสอง วานอนนั้น พวกเขาขุดศพของโทมัส เฮสคอฟอร์ด ขึ้นมา แต่ก็ไม่รู้ว่าขุดขึ้นมาทำไม แต่จริงๆแล้วที่ขุดศพขึ้นมาเพื่อเอากระดูก แล้วเอากระดูกชิ้นนั้นให้ผู้ส่งสารไป ดอกเตอร์แอสเลอร์ให้ข้อมูลว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์โทมัส เฮสคอฟอร์ด เป็นนักอนุชีววิทยา ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขาอยู่ในโครงการอาวุธสารเคมีของสหรัฐ เขาถูกฆ่าในห้องทำงานในมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ช่วงเย็นวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ฆาตกรเป็นผู้ชายหนึ่งคนและผู้หญิงหนึ่งคนยังจับตัวไม่ได้ โคจึงขอย้อนเวลาไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อหยุดยั้งการฆ่าโทมัส เฮสคอฟอร์ส แต่โจนส์ขอให้แคสซี่ไปด้วย เพราะแคสซี่เคยเห็นหน้าผู้ส่งสารแล้ว แต่โคยังไม่เคยเห็น โดยให้แคสซี่เป็นคนระบุตัวตน เพื่อระงับเหตุการณ์ฆาตกรรมได้ทัน แต่แคสซี่ปฏิเสธ เพราะเธอรู้สึกไม่พอใจที่โคห้ามไม่ให้ฆ่าเจนนิเฟอร์ โจนส์จึงบอกว่าถ้าโคไปทำภารกิจคนเดียว แล้วล้มเหลว ทุกคนในนี้ก็จะล้มเหลวไปด้วย สุดท้ายแคสซี่ก็ยอมไปกับโค และแผนที่วางไว้คือ ต้องมีเงินเอาไว้ยัดใต้โต๊ะ เพื่อที่จะได้เข้าไปในงาน โจนส์จึงนำเพชรพลอยจำนวนหนึ่งมาให้ และด้วยการที่ต้องย้อนเวลาไกลไปถึงร้อยปี ความแม่นยำในการส่งก็จะน้อยลง การส่งโคกับแคสซี่อาจจะห่างกันเป็นวันหรือเป็นเดือนก็ได้ โคเลยนัดเจอกับแคสซี่ที่โรงแรมเอเมอร์สัน จากนั้นโคก็ได้ย้อนเวลาไปก่อน ตามด้วยแคสซี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อแคสซี่มาถึง เธอลืมตาขึ้นมาแล้วปรากฏว่า เธอนอนอยู่หน้าโรงหนัง มีผู้ชายคนหนึ่งฉุดเธอขึ้นมา ทันใดนั้นเสียงสัญญาณเตือนก็ดังขึ้น แคสซี่จึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นตอบว่ากำลังจะมีการโจมตีทางอากาศ ให้เข้าไปหลบในโรงหนังก่อนดีกว่า แต่แคสซี่กลับบอกว่า นัดกับเพื่อนไว้ต้องรีบไปก่อน จากนั้นแคสซี่ก็เดินทางมาที่โรงแรมเอเมอร์สัน เมื่อแคสซี่เข้าไปก็ถูกพนักงานเชิญให้ออก เพราะเธอแต่งตัวไม่เหมาะสม แต่โคลงมาพอดี เลยบอกว่าเธอเป็นภรรยาของผมเอง พนักงานต้อนรับเลยเดินกลับไป แคสซี่ประหลาดใจมากว่าทำไมโคถึงดูกลมกลืนกับยุคสมัยนี้ เลยถามว่าโคมาถึงนานแค่ไหนแล้ว โคตอบว่าประมาณสองเดือน และได้ตัดชุดรอเธอไว้แล้ว โดยให้ช่างดูจากภาพถ่าย ส่วนเพชรพลอยก็นำไปขาย และนำเงินจำนวนมากไปบริจาคให้กับสมาคมศิษย์เก่าจนได้เป็นแขกรับเชิญ ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น พนักงานก็ยกโทรศัพท์มา แล้วบอกว่ามีสายด่วนต้องการที่จะคุยด้วย เมื่อโครับก็ไม่มีเสียงพูด พนักงานจึงขอโทษ แล้วบอกว่าผู้ชายที่โทรมาดูร้อนรนมาก จากนั้นแคสซี่เลยไปเปลี่ยนชุดเพื่อไปงานในคืนนี้ เมื่อทั้งสองมาถึงงาน ช่างภาพก็ขอถ่ายรูป จึงเป็นที่มาของรูปคู่นั่นเอง จากนั้นโคขอแยกตัวไปที่บาร์ เมื่อมาถึงนายตำรวจที่อยู่แถวนั้นก็เข้ามาคุย เพราะโคมีลักษณะน่าสงสัย เขาเลยถามว่าโคเป็นทหารประจำหน่วยไหน โคเลยบอกว่าหน่วยที่เจ็ด หน่วยที่เจ็ดของโคหมายถึง คือกองกำลังเจ็ดตะวันตกของดีคอนที่โคเคยสังกัดอยู่นั่นเอง นายตำรวจจึงถามเรื่องราวของหน่วยที่เจ็ด แต่โคก็ตอบไม่ค่อยได้ ด้านแคสซี่ที่เดินหาผู้ส่งสาร ก็ได้เห็นผู้ส่งสารคุยกับชายคนหนึ่งอยู่ ก็รีบไปบอกโค แต่โคตอนนี้ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เพราะตอบอะไรไม่ได้เลย แคสซี่จึงเข้าไปบอกว่าน้องชายของเขาไปรบกับพวกญี่ปุ่นในฟิลิปปินส์แล้วถูกจับเป็นเชลย แต่เขาหนีออกมาได้ ระหว่างที่หลบหนีอยู่นั้น เขาถูกยิงที่น้องชาย น้องชายของเธอเลยไม่อยากเล่าเหตุการณ์ที่เขาเจอมานายตำรวจฟังแล้วก็เข้าใจ แคสซี่กับโคจึงรีบปลีกตัวออกมา แล้วตามหาผู้ส่งสารคนนั้น จนพบว่าผู้ส่งสารอยู่กับคอฟอส จากนั้นคอฟอสก็ชวนผู้ส่งสารไปที่ทำงานของเขา ระหว่างทางทั้งสองได้ล็อกประตู ทำให้โคกับแคสซี่ตามเข้าไปไม่ได้ โคจึงเลือกไปทางอื่น เมื่อทั้งสองคนเข้าไปในห้องที่ทำงานของคอฟอส ผู้ส่งสารก็ตีคอฟอสจนสลบ แล้วเธอก็ทำพิธีโรยดอกไม้ไปรอบๆ เหมือนที่ชายร่างโย่งเคยทำ แล้วใช้กระดูกของคอฟอสแทงไปที่หน้าอก เพื่อให้เกิดพาราด็อกซ์ แต่กลับไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเลย ผู้ส่งสารเลยบอกว่าชายคนนี้ไม่ใช่ Primary Primary ก็คือบุคคลจำเพาะ เป็นบุคคลพิเศษที่ถูกเลือกเท่านั้น จะมีความสามารถได้ยินเสียงกระซิบภายในหัว เสียงเหล่านั้นจะบอกเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น แต่เมื่อเอาสิ่งที่ได้ยินไปบอกคนอื่น พวก Primary เหล่านี้มักจะถูกมองว่าเป็นคนวิกลจริต เมื่อโคกับแคสซี่มาถึงหน้าห้อง ก็รีบพังประตูเข้าไป แต่ผู้ส่งสารได้หนีไปแล้ว เหลือไว้แต่ศพของคอฟอส โคสงสัยว่าทำไมต้องเป็นคอฟอส เลยมองไปที่รอบๆห้องก็เจอรูปลิงที่เหมือนกับของเจนนิเฟอร์ โคกับแคสซี่จึงกลับไปตั้งหลักที่ห้องพัก ต่อมาในตำรวจคนเดิมก็มาชันสูตรศพของคอฟอส และสงสัยว่าโคกับแคสซี่เป็นคนฆ่า เพราะทั้งสองได้หายไปหลังจากเกิดเหตุ และคาดว่าจะเป็นสายลับของฝ่ายอักษะจึงออกไล่ล่าโคกับแคสซี่ ส่วนโคได้นำรูปลิงกลับมาด้วย และได้เห็นกระดาษออกมาจากกรอบรูป จึงเปิดมันออกมาดู ปรากฏว่าเป็นประวัติการรักษาทางจิตของลูกชายคอฟอส เขามีอาการได้ยินเสียงในหัว และเห็นภาพหลอน ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทแบบหวาดระแวง โคกับแคสซี่จึงรีบไปที่โรงพยาบาลจิตเวช ระหว่างนั้นที่โรงพยาบาลจิตเวชลูกชายของคอฟอสกำลังวาดรูปลิงอยู่บนกำแพง พร้อมบ่นพึมพำว่าที่ไททันทุกคนจะตายหมด ไพรมารี่มองเห็น พวกวานอนมองไม่เห็น สีเขียวกลายเป็นสีแดง ทุกอย่างเปลี่ยนไป ไพรมารี่เห็น มารดากลายเป็นบุตรสาว เหล่าวานอนกำลังจะมา ลูกชายของคอฟอสก็ยิ้มดีใจว่าเหล่าวานอนกำลังจะมาหาเขาแล้ว เมื่อโคกับแคสซี่มาถึงโรงพยาบาลจิตเวชก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ แต่นางพยาบาลก็เสียชีวิตไปแล้ว โคจึงรีบหาเลขที่ห้องของลูกชายคอฟอส นั่นคือห้อง สามหนึ่งสาม โคกับแคสซี่จึงรีบไป เมื่อโคมาถึงห้องของลูกชายคอฟอส ปรากฏว่าเขาไม่อยู่ในห้องแล้ว ทิ้งข้อความไว้ว่าจับให้ได้สิถ้านายแน่จริง และรูปป่าไม้สีแดง แคสซี่ก็ถึงกับงงว่าทำไมถึงรู้เรื่องป่าไม้สีแดงด้วย โคบอกว่าเจนนิเฟอร์เรียกมันว่าการเป็นไพรมารี่ พวกเขาเชื่อมโยงกับกาลเวลา ทั้งภาพหลอนและเสียงในหัว พวกนั้นคือของจริง พวกเขาไม่ได้บ้า บางทีโรคระบาดอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนการทั้งหมดก็ได้ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังจากนอกห้อง โคเลยรีบวิ่งออกไปดู แต่เจอผู้ส่งสารรออยู่แล้ว และถามว่าลูกชายของคอฟอสอยู่ที่ไหน แต่โคก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน พอเริ่มเดินไปได้สักพัก ลูกชายของคอฟอสก็กระโดดเข้ามาช่วย จนสามารถฆ่าผู้ส่งสารได้หนึ่งคน แต่โคก็โดนจับตัวไว้ได้ แล้วหนีขึ้นลิฟต์ไป แคสซี่เลยแจ้งตำรวจเพื่อให้ลูกชายของคอฟอสหนีไปอยู่กับตำรวจ แต่ลูกชายของคอฟอสบอกว่าผมจะต้องถูกแทงด้วยกระดูกของตัวเอง และจะต้องตายในวันนี้ แล้วป่าไม้สีแดงก็จะเกิดขึ้น จากนั้นผู้ส่งสารก็พูดออกลำโพงว่า ให้นำตัวลูกชายของคอฟอสมาที่ชั้นสี่ ไม่อย่างนั้นโคจะต้องตาย แคสซี่เลยจำเป็นจะต้องไปที่ชั้นสี่ เมื่อเดินมาถึงหน้าห้อง แคสซี่ก็แลกเปลี่ยนโคกับลูกชายคอฟอส เมื่อโคเดินมาถึงแคสซี่ แคสซี่ก็จะยิงผู้ส่งสาร แต่ลูกชายคอฟอสได้เข้ามาขวางเอาไว้ แล้วบอกว่าวันนี้เขาต้องตาย มันถูกกำหนดไว้แล้ว ผู้ส่งสารเลยกลับเข้าไปในห้องแล้วล็อกประตู จากนั้นเธอก็ใช้กระดูกแทงไปที่หน้าอกของลูกชายคอฟอส ด้วยใบหน้าที่ปิติยินดี ทำให้เกิดระเบิดพาราด็อกซ์ขนาดใหญ่ จนส่งผลกระทบไปในปี สองพันสี่สิบสี่ ด้วย ที่นั่นป่าไม้สีแดงเริ่มกลืนกินสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นโลกของเราใกล้จะสูญสลายแล้วหรือเปล่า เอาละครับก็ได้จบกันไป การเกิดพาราด็อกซ์ของการตายของ Primary มันส่งผลกระทบต่อกาลเวลาทำให้ป่าไม้สีแดงขยายตัวเพิ่มขึ้น ใครจะเป็นคนหยุดยั้งเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ